สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เรากลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ คุณครูติ๋วจะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดในหัวข้อที่ เจ็ดจุดสี่ นะคะ เรื่องการคาดคะเนน้ำหนักเป็นกิโลกรัมค่ะ พร้อมหรือยังคะ เราไปทำกันเลยค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ไปที่หัวข้อ เจ็ดจุดสี่ การคาดคะเนน้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะคะ อยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ค่ะ เรามาที่หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คาดคะเนน้ำหนักโดยเทียบกับน้ำหนักของสิ่งที่กำหนดให้เขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างนะคะเด็กๆ เรามาดูที่ภาพแรกนะคะกับเครื่องชั่งสปริง อันนี้นะคะ ชั่งอะไรเอ่ยอยู่ ชั่งถั่วแดงอยู่นะคะเด็กๆ เครื่องชั่งสปริงเครื่องนี้ชั่งถั่วแดงอยู่ ถั่วแดงหนักกี่กิโลกรัมคะเด็กๆ เด็กๆมองดูที่เข็มชี้น้ำหนักนะคะได้หนึ่งกิโลกรัมถูกไหมคะ อ่ะ ทีนี้เขาให้เราคาดคะเนน้ำหนักของกะละมังใบนี้นะคะ ที่ใส่ถั่วแดงอยู่ เด็กๆคิดว่า กะละมังใบนี้จะหนักกว่าหนึ่งกิโลกรัม หรือว่าเบากว่าหนึ่งกิโลกรัมคะ อ่ะ ตอบว่าอะไรเอ่ย ตอบว่า เบากว่า ใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนที่มีถั่วแดงอยู่ด้วยหนักหนึ่งกิโลกรัม แต่กะละมังเปล่าใบนี้ไม่มีถั่วแดงอยู่ก็จะต้องเบากว่านะคะ ข้อต่อไปนะคะ เด็กๆดูฟักทองนะคะ ฟักทองผลนี้หนักเท่าไหร่คะเด็กๆ หนัก สามกิโลกรัม ทีนี้ ฟักทองในรูปนี้นะคะ โดนตัดออกไปบางส่วน เด็กๆคิดว่าจะหนักกว่า สามกิโลกรัม หรือว่าเบากว่า สามกิโลกรัมคะ ไม่ยากเลยค่ะ ตอบว่า เบากว่า ใช่ไหมคะ เพราะถูกตัดออกไปแล้วนะคะ ต่อไปภาพนี้นะคะ เป็นบรอกโคลีนะคะ เด็กๆ อ่ะ บรอกโคลีดูที่เครื่องชั่งนะคะ หนัก ห้ากิโลกรัม นะคะ ทีนี้ มาดู ที่รูปภาพนะคะ เขาเอาออกมาส่วนหนึ่ง นะคะ เด็กๆคิดว่า จะหนักกว่า ห้ากิโลกรัม หรือว่าเบากว่า ห้ากิโลกรัมคะ อันนี้มันมากขึ้นหรือว่ามันน้อยลงคะ เด็กๆ เด็กๆดูนะคะ ตอบว่า เบากว่าห้ากิโลกรัม นะคะ ทีนี้เรามากันที่ข้อสองนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่างนะคะเด็กๆในภาพนะคะจะมี ตะกร้านะคะ ตะกร้าเปล่าๆเนี่ยชั่งได้หนึ่งกิโลกรัมนะคะ ทีนี้ถ้ามีผลไม้อยู่ในตะกร้าด้วยเด็กๆคิดว่าจะหนักกว่าหนึ่งกิโลกรัมหรือว่าเบากว่าหนึ่งกิโลกรัมคะ ในเมื่อมีผลไม้อยู่ด้วยมันก็ต้อง หนักกว่าหนึ่งกิโลกรัมค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆดูที่ตาชั่งนะคะมีสิ่งของที่มาชั่งอยู่สี่ถุงนะคะสี่ถุงนี้นะคะหนักกี่กิโลกรัมคะ หนักสี่กิโลกรัม แล้วถ้าเป็นสองถุง เด็กๆคิดว่าจะหนักกว่าสี่กิโลกรัมหรือว่าเบากว่าสี่กิโลกรัมคะ ตอบว่า เบากว่าสี่กิโลกรัม ภาพต่อไปนะคะดูที่เครื่องชั่งนะคะ อ่ะเป็นองุ่นนะคะ อยู่ในถุงนะคะหนึ่งถุงนะคะหนักสองกิโลกรัม แล้วถ้าเป็นองุ่นอยู่ในถุงเนี่ยสามถุง เด็กๆคิดว่าจะหนักกว่าสองกิโลกรัมหรือว่าเบากว่าสองกิโลกรัมคะ ตอบว่า หนักกว่าสองกิโลกรัมค่ะ ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆ ทีนี้เราก็จะมาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ การคาดคะเนน้ำหนักของสิ่งของต่างๆเป็นการบอกน้ำหนักของสิ่งนั้นโดยไม่ใช้เครื่องชั่ง แต่อาจบอกน้ำหนักได้โดยเทียบกับน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมหรือสองกิโลกรัมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เรื่องการคาดคะเนน้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะคะ ก็ขอให้เด็กๆหมั่นฝึกฝนแล้วก็ทบทวนความรู้อยู่เสมอนะคะทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะคะแล้วอย่าลืมย้อนกลับมาดูคลิปด้วยนะคะเด็กๆจะได้เป็นการทบทวนความรู้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูติ๋วต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคราวหน้านะคะมาดูกันซิว่าคุณครูติ๋วจะนำความรู้อะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ